สวัสดีครับผมภูมิเนตรสวรรค์นะครับวันนี้นะครับจะพามาดูนะครับเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับไปดูกันครับก็มีทั้งหมดสามองค์นะครับที่จะนำมาให้ดูนะครับเพื่อนๆครับ องค์แรกนะครับเราจะดูไปเรื่อยๆนะครับคลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับผมนะ นะครับคำว่ารูปหล่อโบราณนะครับ รูปลักษณะแต่งองค์เนี่ยจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับนี่เขาก็จะมีนะครับมีเม็ดโลหะนะครับเม็ดเดือดนะครับผมนะนะครับโดยมากนะมีมีโดยมากมีเกือบทุกองค์นะครับผมนะต้องมีนะครับ ความเป็นธรรมชาตินะครับผมนะนะครับ นะครับซอกนะครับซอกเข่านะครับซอกมือนะครับต้องลึกคมนะครับผมนะ นะครับ นี่นะครับผมนะครับ ตามร่องตามอะไรเห็นไหมครับจะมีเม็ดนะครับผมนะนะครับ อ่ามีคราบสนุงสนิมนะครับทำให้ดูง่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับรุ่นนี้นะก็เขาก็จะมีนะครับนี่ต่อเก้าสี่นะครับเก้าสี่เนี่ยคือไม่ใช่องค์เลขขององค์พระนะครับแต่คือเป็นอายุของหลวงพ่อทบเมื่อปีหนึ่งหกนะครับ นี่นะครับผมนะอุดกิ่งนะครับ นะครับเขาจะเล่นหากันรุ่นที่ตอกนะครับถ้าไม่ตอกเนี่ยจะไม่ค่อยนิยมนะครับผมนะนะครับอ่ะองค์ต่อไปนะครับผมนะครับองค์ที่สองนะครับ ดูชมไปเรื่อยนะครับว่าแท้เป็นแบบนี้นะครับผมนะจดจำภาพนะครับผมรูปลักษณะนะครับขององค์พระนะครับผิวพระนะครับวรรณะของพระนะครับผมนะ นะครับนี่ นี่องค์นี้น่าจะมีตั้งแต่โดนตั้งแต่หุ่นอ่ะผมว่านะนะครับนี่กดบีบอัดไปก็เลยแบนนะครับบริเวณจมูกท่านนะ นะครับอ่าเห็นไหมเขาจะมีความลึกเลยนะครับผมนะ นะครับ มีรอยตะไบด้านข้างนะครับเก็บด้านข้างเก็บขอบนะครับผมนะ นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับผมนะมีหลุมมีบ่อบ้างนะครับผมนะนะครับ ต้องจดจำนะครับตัวตอกให้ ให้แม่นยำนะครับผมนะนะครับต้องจำให้ได้นะครับ จะมีเป็นลักษณะนี้นะครับตัวตอกเดียวกันทั้งหมดนะครับก็คือเก้าสี่นะครับ ก้นจะเป็นรอยตะไบนะครับ หยาบบ้างหนาบ้างนะครับนี่นะ นะครับ สุดท้ายองค์สุดท้ายนะครับผมนะนะครับนี่องค์นี้นะครับ องค์นี้จะติดคราบเขม่า มานิดหน่อยนะครับผมนะองค์พระจะออกดูเหมือนรมดำแต่ไม่ได้รมนะครับนี่นะครับ คลาสสิกมากองค์นี้นะครับผมนะเห็นไหมครับมีเม็ดกงเม็ดก้อนนะครับเม็ดเดือดนะครับ ของโลหะนะครับเห็นไหมครับ ทำให้ดูง่ายเพิ่มมากขึ้นนะถ้าโดยมาก ดูเรียบร้อยเรียบร้อยเนี่ยนะเก๊นะครับต้องระวังนะครับผมนะนะครับพระแท้สไตล์หล่อโบราณนะครับเขาจะ มีฟาร์มแบบ อ่าโบราณนะครับของเม็ดเดือดนะครับอันนี้ก็เป็นตัวต่อเก้าสี่เหมือนกันนะครับอ่าท่านใดมีนะครับผมกระทบนะครับหรือเกจิคณาจารย์นะครับยอดนิยมนะครับสามารถส่งมาให้เราดูประเมินราคาได้นะครับสวัสดีครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับรูปหล่อของพ่อทบนะครับ ท่านใดมีพระเครื่องนะครับ จะปล่อยแบ่งปันให้บูชานะครับ สามารถนะครับส่งรูปมาทางข้อความตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าสแกนไลน์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมนะรับเหมาพระบ้านทั่วไทยนะครับ ผมนะยินดีมีเยอะนะครับ ไปถึงบ้านนะครับ สวัสดีครับ